สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Lucid Trader โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ค่อนข้างจะพิเศษ และเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยรู้สึก หรือเคยได้เผชิญมันมาก่อน นั่นก็คือเรื่องของมนุษย์เป็ด หรือ Duck Person โดยคำว่ามนุษย์เป็ด เป็นคำเปรียบเทียบให้เห็นถึงศักยภาพของเป็ด ที่มีความสามารถหลายอย่าง แต่ก็มีข้อจำกัด โดยเป็ดสามารถว่ายน้ำได้ แต่ก็ไม่สามารถว่ายไกลได้เหมือนปลา ส่วนเรื่องการบิน เป็ดก็สามารถบินได้ แต่ก็บินได้แค่ในระยะที่ใกล้ๆ ไม่ได้บินได้ไกลเหมือนนกที่บินข้ามท้องฟ้าได้ ดังนั้นคำว่ามนุษย์เป็ดเลยหมายถึงคนที่มีความสามารถหลายด้าน แต่ก็ยังไม่เก่ง หรือไม่เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งจริงๆ แบบไปไม่สุดสักทาง แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมคนที่เป็นมนุษย์เป็ด ถึงอาจจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันมากขึ้น ชีวิตที่สามารถทำได้หลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ในบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงหรือไม่แน่ชัด แต่จริงๆแล้วมันคือความแข็งแกร่งและความสามารถในการปรับตัวของคนที่เป็นมนุษย์เป็ด ดังนั้น หากคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองมีความสนใจหลายอย่าง หรือเคยสงสัยว่าทำไมตัวคุณจะต้องเลือกทำในแค่สิ่งสิ่งเดียว ในเมื่อคุณมีศักยภาพมากกว่านั้น พอดแคสต์นี้จะเป็นตัวช่วยในการค้นหาความเป็นตัวเอง ในโลกที่ทุกอย่างมีความหลากหลาย และเราสามารถเป็นได้มากกว่าหนึ่งสิ่งในเวลาเดียวกัน ซึ่งเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป อะไรๆก็เปลี่ยนไป อย่างเช่นว่า ตอนเด็กๆ เรามักจะถูกถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร คำตอบที่ได้ก็มักจะหนีไม่พ้นอาชีพที่คุ้นเคยกันดี เช่น หมอ ทนาย ตำรวจ พยาบาล ดารา หรือว่านักร้อง แต่ถ้าถามเด็กๆในสมัยนี้ว่า โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร คำตอบที่ได้ก็อาจจะไม่ใช่แค่ไม่กี่อาชีพที่กล่าวไปเมื่อครู่ เพราะอาชีพในปัจจุบันมันหลากหลายและมีทางเลือกมากมาย บางคนอาจจะอยากเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ หรืออาจจะเป็นนักออกแบบเกม หรือแม้กระทั่งนักพัฒนาบล็อกเชน ซึ่งอาชีพในยุคนี้มีความเป็นไปได้มากมายไม่รู้จบ และแม้ว่าจะมีสายอาชีพให้เลือกเยอะมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการที่คุณจะต้องมีทักษะหลายๆ อย่างมากขึ้นด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ ก็ไม่ใช่แค่การนั่งเขียนงานเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงทักษะอื่นๆ เช่น ครีเอทีฟ ถ่ายภาพ ตกแต่งภาพ ตัดต่อวิดีโอ รวมถึงการทำ SEO และการเข้าใจโซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย ดังนั้น มนุษย์ออฟฟิศหลายคนจึงค้นพบว่าตัวเองไม่ได้ถนัดหรือเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ แต่กลับมีพื้นฐานที่สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานได้อย่างหลากหลาย โดยคนเหล่านี้มักถูกเรียกว่า มนุษย์เป็ด ที่ไม่ได้เจาะจงว่าถนัดอะไรเป็นพิเศษ แต่สามารถเปลี่ยนงานข้ามสาย และเริ่มเรียนรู้งานใหม่ได้ตลอด โดยที่ไม่จำเป็นต้องผูกติดไว้กับการทำงานเฉพาะทางเพียงอย่างเดียว แม้บางครั้ง มนุษย์เป็ดเหล่านี้อาจมีคำถามติดค้างในใจว่า อะไรคือสิ่งที่พวกเขาถนัดและหลงใหลกันแน่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความถนัดหลายอย่างของพวกเขากลับตอบโจทย์ทักษะ multitasking หรือการทำงานหลายอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งเป็นที่ต้องการของบริษัทและนายจ้างในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้น ในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้ดูเหมือนว่าการเป็นมนุษย์เป็ดธรรมดาอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว เพราะมีคำศัพท์ใหม่อย่างคำว่า Multipotentialite ที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่มีศักยภาพหลากหลาย ซึ่งหากจะเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือ มนุษย์เป็ดพรีเมียม ที่ไม่ใช่แค่คำเปรียบเทียบที่น่ารัก แต่ยังมีแนวคิดที่สะท้อนถึงบุคคลที่มีความสามารถหลากหลาย และไม่ยึดติดกับการทำแค่สิ่งเดียว แต่ยังหมายถึงบุคคลที่สามารถประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านที่หลากหลายกันไป เช่น คนที่สนใจทั้งด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ ธุรกิจ หรือกิจกรรมต่าง ๆ แล้วเลือกที่จะพัฒนาทักษะและความสามารถในหลาย ๆ ด้านไปพร้อม ๆ กัน โดยไม่ต้องยึดติดกับอาชีพเดียวหรือความสามารถเดียว โดยคนแรกที่ริเริ่มใช้คำนี้ก็คือ เอมิลี่ แวบนิก เธอเป็นนักพัฒนาสังคมและนักเขียนหนังสือ ที่พูดถึงเหล่า Multipotentialite ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถทำงานหลายอย่างออกมาได้ดี เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้มีแค่มุมมองด้านเดียว เพราะฉะนั้นหากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเก่งที่มีความถนัดเฉพาะทาง ก็ไม่ควรต้องรู้สึกผิดหวังในตัวเอง หรือคิดว่าตัวเองแปลกแยกจากคนอื่นๆ เพราะมีคนดังระดับโลกมากมายที่มีบุคลิกภาพและทักษะแบบเป็ดพรีเมียม เช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี หรืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ พวกเขาเหล่านี้คือคนที่มีความสนใจและงานอดิเรกมากมาย เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ความสามารถที่หลากหลายและการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อาจเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยทางด้านนิตยสาร Forbes ได้เปิดเผย 6 ข้อสังเกตบุคลิกและนิสัยการทำงาน ว่าคุณคือมนุษย์เป็ดพรีเมียมที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และเป็นคนที่นายจ้างกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า มาดูกันว่านิสัยการทำงานแบบนี้มีอยู่ในตัวคุณหรือไม่ 1. มีเส้นทางอาชีพที่ไม่จำกัดอยู่ในแค่วงการเดียว ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพเดียวไปตลอดชีวิต แต่ส่วนใหญ่มักจะไต่เต้าจากตำแหน่งงานที่เล็กๆ และก้าวขึ้นไปเป็นซีเนียร์ รองผู้จัดการ ผู้จัดการ หัวหน้าแผนก หรือแม้กระทั่งผู้บริหาร โดยมักจะเติบโตก้าวหน้าในสายงานของตัวเอง แต่สำหรับคนที่มีศักยภาพหลากหลาย เส้นทางอาชีพของพวกเขาจะไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่จะเปลี่ยนหลายตำแหน่งงาน หลายบทบาท รวมถึงเปลี่ยนสายงานข้ามอุตสาหกรรม ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด และบางทีอาจจะดูขัดแย้งกันด้วยซ้ำ สำหรับเหล่ามนุษย์เป็ดพรีเมียม พวกเขาจะมีชุดทักษะที่สามารถนำไปใช้กับสาขางานที่แตกต่างกันได้ 2. สามารถเชื่อมโยงแนวคิดที่แตกต่างกันให้เข้ากันได้ ผู้คนมักประหลาดใจกับวิธีการทำงานของมนุษย์เป็ดพรีเมียม โดยเฉพาะความสร้างสรรค์ทางความคิด ที่สามารถนำแนวคิดหรือชุดข้อมูลคนละสายงานที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันให้สัมพันธ์กันได้อย่างง่ายดาย โดยหาวิธีเชื่อมต่อไอเดียต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสิ่งใหม่ หรือนวัตกรรมที่น่าสนใจ หากคุณคิดว่าตัวเองทำงานในลักษณะนี้ได้ และรับมือกับปัญหาข้ามสายงานได้อย่างดีเยี่ยม ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณว่าคุณคือมนุษย์เป็ดพรีเมียม 3. รู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อต้องรับผิดชอบงานที่ง่ายเกินไป ซึ่งความอยากรู้อยากเห็นและความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เหล่ามนุษย์เป็ดพรีเมียมมองหาอยู่ตลอดเวลา เมื่อได้เรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว พวกเขาก็จะมองหาความท้าทายต่อไป โดยเฉพาะหากได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์งานที่ยาก ก็จะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ โดยเหล่ามนุษย์เป็ดพรีเมียมหลายคน อาจถูกคนอื่นเข้าใจผิดว่า พวกเขาเป็นคนที่ขี้เบื่อหรือยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ แต่ความจริงแล้ว พวกเขาเปลี่ยนความสนใจได้รวดเร็ว เพราะหากพบว่าสิ่งนั้นง่ายเกินไปและไม่ท้าทายอีกต่อไปแล้ว พวกเขาก็จะไปหาความท้าทายจากสิ่งอื่นแทน 4. เก่งในการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆที่ท้าทาย ซึ่งการคิดหาไอเดียใหม่ๆ ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับเหล่าเป็ดพรีเมียม เพราะพวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ผุดขึ้นมาให้ได้ใช้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการจัดการรับมือกับปัญหาต่างๆ หรือการทดลองโปรเจกต์ทางการตลาดใหม่ๆ หรืองานในลักษณะที่เปิดให้นำเสนอไอเดียอยู่เสมอนั้น เป็นสิ่งที่เหล่ามนุษย์เป็ดพรีเมียมมองหา เพราะจะเป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพของพวกเขา 5. ไม่ชอบกิจวัตรประจำวันที่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้า เหล่าเป็ดพรีเมียมจะรู้สึกเหมือนถูกกักขังไว้ในห้องแคบๆ หากพวกเขาต้องทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จุดแข็งของผู้คนเหล่านี้คือการปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ พวกเขาจึงชื่นชอบสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้ตัวเองนำประสบการณ์ต่างๆมาปรับใช้ได้ อีกทั้งยินดีที่จะอ้าแขนรับความท้าทายที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจึงเหมาะกับงานที่ไม่ใช่งานรูทีนหรืองานหยุดนิ่งอยู่กับที่ทั้งวัน 6. ไม่กลัวที่จะออกนอกกรอบพร้อมทดลองสิ่งใหม่ๆ การออกจากคอมฟอร์ตโซนอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับพนักงานหลายๆคน แต่สำหรับเป็ดพรีเมียมแล้ว การออกนอกกรอบและพื้นที่ปลอดภัยที่คุ้นเคย กลับเป็นเรื่องที่พวกเขายอมเสี่ยงเพื่อแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยใช้ความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองในการมองหา connection พร้อมกับการใช้ความสามารถพิเศษในการเรียนรู้งานอย่างรวดเร็ว ถือเป็นการปลดล็อกโอกาสใหม่ๆ และเพิ่มทักษะในความถนัดให้มีหลากหลายมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้ หากคุณคิดว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในมนุษย์เป็ดที่สามารถทำงานได้ทุกอย่าง แต่ก็รู้สึกว่าไม่เก่งอะไรชัดเจนเลยสักอย่าง ก็อย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะคุณคือหนึ่งในบุคคลที่มีศักยภาพหลากหลาย หากคุณปรับเปลี่ยนทัศนคติและเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ก็จะนำพาตัวเองไปสู่การเป็นมนุษย์เป็ดพรีเมียม ที่ทำงานได้หลายอย่าง ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และเป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดานายจ้าง ซึ่งการมีทักษะพิเศษรอบตัวนี้ ก็จะสามารถปรับตัวได้ดี และมีความสำคัญในงานหลายสาขา เพราะความสำเร็จไม่ได้วัดจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญเพียงแค่ด้านเดียว แต่จากความสามารถในการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพในทุกด้านของชีวิต การเป็นคนที่มีความหลากหลายและยืดหยุ่นในการพัฒนาตัวเอง คือเส้นทางที่สามารถพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกัน